Believe QB ค่ะเอ้ยป๊าป๊าเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วครับผมมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อบิลลี่ตันเชเวอร์นะคะ วันนี้หนูจะมาโชว์กินเล้งนะคะ นี่เลยค่ะเล้งของหนู
ไหนครับ
เล้งคืออันนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปเติมพริกนะคะ กินเผ็ดมากเลย ปกติถ้าเราไปกินที่ร้านเราไม่ได้บอกว่าเราจะกินที่เป็นเด็กๆเขาจะวางทุกอย่างเลยค่ะเขาจะวางทั้งแพ็คนี้ลงไปเลยค่ะ แล้วเด็กๆจะกินเผ็ดเกินค่ะ ถ้ากินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็เลยเราต้องบอกว่าอยากของเด็กๆกินนะคะ ก็เลยเขาจะแยกแพ็คแบบนี้เลยค่ะ นี่แยกแพ็คแล้วก็กินได้สบายๆเลยนะคะ บิลลี่จะ ลองดื่มนะคะ
ลองกินครับ
ดื่มซุป
ดื่ม ซุป
ไม่เผ็ดเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวบิลลี่จะเติมทั้งหมดเลยนะคะ เติมทั้งหมดเลยค่ะไม่ต้องชิมแล้ว เดี๋ยวจะวางผักชีข้างในนะคะ เราวางแล้วดูดีขึ้นและน่ากินด้วยนะคะ ไปทุกคนนะคะ แล้วหนูคนไม่ค่อยเก่งนะคะ
คนครับคน
อุ้ย หายแซ่บๆ หนูจะนอนดื่มซุปนะคะ เผ็ด เหมือนที่ร้านเลยนะคะตอนนี้ แต่ว่ายังไม่เหมือนแค่ทำหมดก่อนถึงจะได้
ไม่เผ็ดเกินไปเหรอครับลูกจ๋า
ใช่ค่ะหนูฝึกตั้งแต่หนูเป็นเด็ก ปกติหนูไม่ได้ฝึก หนูเรียนมาจากท้อง ตอนหนูอยู่ในท้องหนูจะกินพริกและหนูก็กินได้แล้วค่ะ ไปราดอีกรอบนึงเพราะว่าวันพริกอีกแล้ว ตอนนี้อาจจะเผ็ดเกินแล้วนะคะ <laughs> ไม่รอช้า เรามากินกันเถอะ มิคิดว่าใช้มือกินอร่อยกว่านะคะ เนื้อเยอะมากเลยค่ะ อร่อย
อื้อหือ
เรื่องเกี่ยวกับกินบิลลี่จริงจังมากเลยนะคะ แล้วยิ่งเผ็ดยิ่งบิลลี่จะจริงจังค่ะ
หนูจะไม่แสบเหงือกเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะมีคนออกมาแล้วค่ะ ขาวๆ ไปได้มีวิธีกินเลยนะคะจนแขะให้เยอะๆแบบนี้ค่ะ แม่จิกมา ถ้าบิลลี่กินเล้งบิลลี่ต้องกินเล้งที่บ้านนะคะเพราะบิลลี่จะใช้มือจับทุกอย่างเลยค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้ใช้ฟันไม่ได้แล้ว มีเด็กๆที่ชอบกินเล้งเหมือนบีลีไหมคะ ช่วยบอกบีลีด้วยนะคะ จะได้วันหลังเรามานัดกันกินข้าวได้นะคะขอบคุณค่ะคนที่ติดตาม Believe QB นะคะ แล้วคนที่ไม่ได้ยังไม่ติดตามช่อง Believe QB ช่วยมาติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย